สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld คุณเคยเจอสัตว์อะไรแปลกๆที่อาศัยอยู่รอบๆบริเวณบ้านของคุณบ้างไหมคะ หากคุณคิดว่าสัตว์ที่คุณเจอยังไม่แปลกพอแล้วก็คลิปนี้นะคะแอดจะพาไปทำความรู้จักกับสัตว์สายพันธุ์แปลกที่คุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ซึ่งมันจะเป็นสัตว์ชนิดไหนและอาศัยอยู่ส่วนใดของโลกกันบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ แมลงหน้าตาประหลาด ใครเคยเห็นสำลีเดินได้กันบ้างคะ เจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ น่ารักน่ารักที่เห็นอยู่นี้ พวกมันนะคะคือหนึ่งในแมลงจำพวกเพลี้ยกระโดดที่มีอยู่มากมายหลากหลายชนิด ซึ่งหากจะพูดถึงเพลี้ยแล้วนะคะ หลายคนคงไม่ชอบมันสักเท่าไหร่ เพราะมันคือศัตรูตัวร้ายที่คอยทำลายต้นไม้ของเรานั่นเอง แต่สำหรับเจ้าเพลี้ยหน้าตาน่ารักที่มีความคล้ายกับก้อนเมฆตัวนี้ ใครเห็นนะคะ เป็นต้องทำร้ายมันไม่ลง เพราะมันมีรูปร่างหน้าตานะคะ ชวนน่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งดูทีก็เหมือนปุยนุ่นหรือว่าก้อนเมฆ ดูอีกทีก็เหมือนป๊อปคอร์นแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งมีคนนะคะไปพบเจอมันเข้าในบริเวณป่าฝนอเมซอน ในส่วนของประเทศเอกวาดอร์ และยังมีเจ้าเพลี้ยนะคะ ชนิดที่มีหน้าตาละไม้ คล้ายกับขนของน้องหมาน้องแมวขาวๆฟูๆ ดูน่ารักน่าชังแบบนี้อยู่อีกนะคะ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ตัวอ่อนของมันเท่านั้น และแน่นอนนะคะว่าอาหารโปรดของเพลี้ยก็คือน้ำเลี้ยงของต้นพืช เพราะฉะนั้นแล้วถึงจะน่ารักขนาดไหนก็ยากที่จะให้อภัยนะคะ ทากยักษ์ใหญ่ ใครที่เกลียดแล้วก็กลัวทากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หากว่าได้เจอกับเจ้าทากยักษ์ใหญ่ตัวเบ้อเริ่ม อย่างเจ้าทากทะเลตัวนี้เข้าแล้วก็คุณจะทำยังไงคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้เล่นเอาขนลุกซู่กันเลยทีเดียว ทากทะเลที่มีขนาดใหญ่กว่าน้องหมาที่รู้จักกันในชื่อทากทะเลดำหรือว่าทากยักษ์แคลิฟอร์เนีย ที่สามารถมีน้ำหนักนะคะได้มากถึง สิบสี่ กิโลกรัม และใหญ่ได้กว่า สาม ฟุตเชียวล่ะค่ะ เรียกได้ว่าหน้าตาของมันนั้นดูหยิกหยิกหยุยหยุยเหมือนสลามยักษ์ไม่มีผิดเลยนะคะ โดยทากชนิดนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถสร้างพิษขึ้นมาได้ จากอาหารที่มันกินเข้าไป แต่พิษของมันนั้นก็ส่งผลต่อปลาและสัตว์นักล่าเท่านั้น ไม่ได้มีอันตรายนะคะ กับมนุษย์แต่อย่างใด และนั่นจึงทำให้พวกมันมักจะถูกจับขึ้นมาโชว์ตัวเล่นอยู่บ่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ควรจับมันอย่างทนุถนอม แล้วก็รีบปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติโดยเร็ว จะส่งผลดีต่อมันมากกว่านะคะ แมลงยักษ์ หากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เกลียดแล้วก็กลัวแมลงเอามากๆแล้วก็คุณจะรู้สึกยังไงคะเมื่อมีแมลงตัวขนาดยักษ์แบบนี้มาไต่อยู่บนแขนหรือว่าคอของคุณและนี่ก็คือเจ้าตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์ที่มีชื่อว่า Tree Lobster ที่คนเกลียดแมลงนะคะไม่ต้องตกใจไปค่ะเพราะเราสามารถที่จะเจอพวกมันได้เฉพาะบนเกาะบอลพีระมิดของประเทศออสเตรเลียเท่านั้นล่ะค่ะซึ่งในตอนแรกนะคะได้เชื่อกันว่าแมลงชนิดนี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อกว่า แปดสิบ ปีก่อนโดยมันนะคะเคยอาศัยอยู่บนเกาะลอสฮาวมาก่อนแต่ทว่าได้มีการค้นพบพวกมันอีกครั้งเมื่อช่วงปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง โดยพบอาศัยนะคะอยู่รวมกันเป็นกระจุกอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่งโดยสามารถวัดความยาวของลำตัวได้ถึง สิบเจ็ด เซนติเมตรและมีน้ำหนักนะคะมากถึง ยี่สิบห้า กรัมและนั่นจึงทำให้แมลงชนิดนี้กลายเป็นแมลงประเภทปล้องที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุดและหายากที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะแต่ทว่าในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ทางสวนสัตว์เมลเบิร์นนะคะก็ได้ทำการฟักไข่จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ฟองและได้ส่งต่อไปยังสวนสัตว์ต่างๆเพื่อหวังที่จะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์ของตั๊กแตนสายพันธุ์นี้อีกต่อไปนั่นเองนะคะ กบมอสซี่ หนึ่งในนักพรางตัวนะคะที่เก่งที่สุดในธรรมชาติที่หากว่าไม่รู้จักมันจริงก็คงจะหามันเจอไม่ได้ง่ายๆหรอกนะคะเจ้ากบที่สามารถพบเจอได้ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามและก็ประเทศจีนตัวนี้พวกมันเกิดมาพร้อมกับผิวหนังที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้พวกมันนั้นดูกลมกลืนกับพืชจำพวกมอสที่ขึ้นปกคลุมนะคะตามต้นไม้หรือว่าก้อนหินทำให้พวกมันนั้นสามารถที่จะพรางตัวอยู่นิ่งๆเพื่อที่จะซุ่มคอยจับเหยื่อกินได้อย่างสบายๆเลยด้วยความที่พวกมันนะคะมีรูปร่างหน้าตาโดยเฉพาะที่บริเวณผิวหนังที่ดูเหมือนจะผิดแผกไปจากกบทั่วไปมากทำให้เจ้ากบชนิดนี้ติดอยู่ในหนึ่งในสิบของสายพันธุ์กบที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะเรียกได้ว่าผิวหนังของมันดูจะคล้ายกับคางคกซะมากกว่ากบนะคะเนี่ย สัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล เจ้าปลาหน้าตาประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับฉลามตัวป้อมๆแต่มีหน้าตาคล้ายกับน้องหมูอูดๆแถมตาก็โตโตดูน่ารักน่าชังเชียวล่ะค่ะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะมันเผอิญถูกจับได้บนเกาะแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีทำให้คนที่พบเจอมันเข้าถึงกับประหลาดใจว่าตกลงมันคือปลาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าสัตว์กลายพันธุ์กันแน่ซึ่งความจริงแล้วนะคะฉลามอ้วนป้อมหน้าตาน่ารักตัวนี้มันคือฉลามสุดหายากที่มีชื่อว่า Anguilla Rock Shark ซึ่งเป็นฉลามนะคะที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลที่ระดับความลึกประมาณ หกสิบถึงหกร้อยหกสิบ เมตร โดยจะชอบอยู่บริเวณพื้นที่ที่เป็นดงสาหร่ายและพื้นโคลนใกล้ชายฝั่งด้วยความที่อาหารในท้องทะเลนั้นเริ่มขาดแคลนจึงทำให้ปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกเริ่มโผล่ขึ้นมาหาอาหารในบริเวณน้ำตื้นมากขึ้นนั่นนะคะจึงเป็นเหตุที่ทำให้พวกมันถูกพบเจอตัวมากขึ้นและอาจเป็นภาวะเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ตามมาในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะคิดดูแล้วก็น่าสงสารพวกมันจริงๆนะคะ กัมบูทไคตอน หรือแพ็กแมนแห่งท้องทะเล หากใครนะคะที่รู้จักเจ้าแพ็กแมนตัวเหลืองๆปากกว้างๆที่เคยเป็นเกมยอดฮิตในอดีตแล้วแล้วก็คงไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่จะเรียกเจ้าหอยทะเลตัวนี้ว่ามันคือแพ็กแมนแห่งท้องทะเลหอยที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาดที่เรียกได้ว่ามีฟันนะคะที่ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กหายากที่อาจเรียกได้ว่าฟันของมันนั้นอาจจะเป็นฟันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งที่เป็นแบบนั้นนะคะนั่นก็เป็นเพราะลักษณะการหาอาหารของมันที่ต้องอาศัยการขูดฟันไปกับโขดหินแข็งๆเพื่อหาอาหารนั่นนะคะจึงทำให้พวกมันต้องมีวิวัฒนาการในการเอาตัวรอดด้วยการพัฒนาส่วนที่อ่อนนุ่มคล้ายกับลิ้นให้กลายมาเป็นอาวุธสุดพิเศษอย่างน่าเหลือเชื่อแบบนี้ล่ะค่ะโดยไคตอนสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนั้นนะคะอาจยาวได้ถึง สามสิบหก เซนติเมตรและหนักมากสุดถึง สอง กิโลกรัมโดยจะพบกระจายพันธุ์นะคะทั้งในเขตน้ำตื้นและน้ำลึกทั่วโลกเลยล่ะค่ะซึ่งจะเรียกพวกมันว่าแพ็กแมนแห่งท้องทะเลก็คงไม่ผิดเลยนะคะเพราะถ้าฟันของมันจะแข็งแรงสักขนาดนี้ก็คงจะเขมือบทุกอย่างที่ขวางทางเดินของมันเป็นแน่เลยล่ะค่ะ เม่นหมวกกันน็อก ฟังแค่ชื่อของมันก็ไม่คุ้นหูแล้วใช่ไหมล่ะคะเม่นทะเลสุดหายากที่ตามลำตัวของมันนั้นไม่มีหนามแหลมเหมือนเม่นทะเลทั่วๆไปแต่จะมีลักษณะนะคะเป็นแผ่นเกล็ดคลุมลำตัวคล้ายกับกระเบื้องมุงหลังคาจึงทำให้เป็นที่มาของชื่อของมันนั่นเองซึ่งโดยปกติแล้วนะคะเราสามารถที่จะพบเจอเม่นชนิดนี้ได้ในบริเวณเขตอินโดแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียแต่สำหรับในประเทศไทยนั้นถือได้ว่าพบเจอได้ยากมากๆซึ่งการที่มันนะคะไม่มีหนามแหลมๆปกคลุมเหมือนเช่นเม่นชนิดอื่นๆแต่กลับมีแผ่นหรือว่าเกล็ดคล้ายกับแผ่นกระเบื้องคลุมตัวแบบนี้นะคะนั่นก็เป็นเพราะพวกมันนะคะมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีคลื่นลมแรงอยู่ตลอดเวลาการที่มีหนามแหลมๆจึงเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตอีกทั้งนะคะในพื้นที่ที่มีลมแรงนั้นจะมีสัตว์นักล่าจำนวนน้อยที่จะเข้าถึงตัวมันได้ดังนั้นนะคะหนามแหลมๆที่ใช้ป้องกันตัวจึงหมดความจำเป็นไปในที่สุดนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะหากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ